สวัสดีค่ะมิ้งดาวกระจาย หยุดไป 2 วันมีข่าวเด็ดๆ มากระจายเพียบ งั้นไม่รอช้าไปแซบกับข่าวช่วงแรกกันเลยค่ะ
งานเข้าสาวนุ้ยสุจิราอย่างจัง เมื่อเจ้าตัวกับอ้นศรีพันธ์โดนกระแสในโลกไซเบอร์โจมตีว่าทั้งคู่พูดจาเหมือนดูถูกอาชีพสาวพริตตี้ในรายการที่ทั้งสองคนเป็นพิธีกร สร้างความไม่พอใจให้กับสาวๆที่ทำอาชีพนี้เป็นอย่างมาก ถึงขนาดตั้งกลุ่มต่อต้านเลย ซึ่งนุ้ยได้ชี้แจงพร้อมขอโทษ ถ้าสิ่งที่พูดไปอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิด
เวลาเราทำอะไรเนี่ยโดยเฉพาะรายการเนี่ยเรามีการคิดแล้วก็กลั่นกรองแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือเจตนาที่อยากจะไปทำให้ใครไม่พอใจเนี่ยไม่มีแน่นอน แต่ว่าบางครั้งด้วยในเนื้อรายการของเราเนี่ยนะคะอาจจะต้องแบบเพิ่มความสนุกสนาน มีการพูดคุยที่ดูเป็นการหยอกล้อกันบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อผ่านการตัดต่อมาแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ ใครไม่พอใจเนี่ยตรงนี้นุ้ยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะเชื่อว่าถ้าเรามาเจอกันเรามาคุยกันเรามาดู เทปย้อนหลังด้วยกันเนี่ยนุ้ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะคลายข้อสงสัยไปเลยค่ะ
ไม่ใช่จะมีแต่เรื่องปวดหัว เรื่อง happy ของนุ้ยก็มีเหมือนกัน เพราะปีนี้ได้ฤกษ์แต่งกับหนุ่มปอนชยพลมาแล้วคือเดือนพฤษภาคมกับเดือนพฤศจิกายน เหลือแค่รอให้ผู้ใหญ่เคาะว่าจะเป็นเดือนไหน
พฤษภากับพฤศจิกาค่ะ
อ๋อ แล้วทางผู้ใหญ่ทางบ้านนุ้ยเลือกยังคะ
จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เลือกเลยยังไม่ได้แบบมีการคุยกันเป็นทางการเลย ตรงนี้ก็แอบแบบเกรงใจคุณพ่อคุณแม่เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนรู้หมดแล้วแล้วก็มาถาม <laughs> คนในครอบครัวหมดเลยอย่างเงี้ยเพราะจริงๆนุ้ยเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเสียฤกษ์เนาะเอาให้แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะได้บอกอย่างเป็นทางการ
วันก่อนนางชัชชญา เควสต้ารามอส หรือยู่ยี่ อลิสา อินทุสมิธ อดีตนักร้องและนางแบบชื่อดัง พร้อมด้วยทนายส่วนตัวได้เดินทางไปที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกตามคำเรียกศาลเพื่อไปสอบคำให้การเป็นจำเลยในคดีที่อัยการยื่นฟ้อง ในความผิดฐานนำยาเสพติดเข้ามาในราชอาณาจักร และมีโคเคนยาเสพติดให้โทษประเภท 2 ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเจ้าตัวได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
วันนี้เดินทางมาที่ศาลเพราะว่าจะมารายงานตัวแต่เพิ่งทราบเมื่อวานนี้ว่า จะมีฟ้องก็ช็อกนิดนึงเพราะมันไม่ได้เตรียมตัวอะไรเตรียมตัวไม่ทัน ด้วยช็อกอีกแล้วก็ เดินชนประตูเซเว่น <laughs> ล้มก็เรายอมรับในสิ่งที่เรายอมรับแล้วก็สู้ตรงที่เราไม่ยอมรับอะค่ะคือฟ้องเป็นคดีแบบว่านำเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้
ยืนยันว่าไม่มีการ
นำเข้า
ใช่ค่ะ
นำเข้ามา
มา
ใช่ค่ะ
โดยยู่ยี่ได้ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด 400,000 บาทยื่นประกันตัว และศาลจะนัดยู่ยี่อีกครั้งในวันที่ 20 พฤษภาคม เวลา 13:30 น.เพื่อนัดไต่สวนพยานและเปิดคดีพิจารณาต่อไป ถือเป็นเรื่องราวดีๆ ให้แฟนๆ ได้ฮือฮากันอีกแล้ว เมื่อแพนเค้กเปิดใจถึงเรื่องที่ตนได้ควงคู่สารวัตรหมี พันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ไปให้สัมภาษณ์คู่กัน พร้อมกับแชะภาพหวานลงในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง โดยแพนบอกว่าไม่ได้เป็นการเปิดตัว ส่วนความสัมพันธ์ก็ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าแฟน โดยขอดูแลกันไปเรื่อยๆ ก่อน
ไม่ได้เปิดเป็นทางการก็ปกติเพียงแต่ว่าก็พี่ๆก็ ขอมาก็เป็นพี่ๆที่คุ้นเคยกันนะคะก็เลยคิดว่าก็น่าจะโอเคก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
อืม ครับ เราตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะแบบรับและให้สัมภาษณ์คู่กันแบบนี้
ก็ไม่นะคะแต่ว่าคือสำหรับแพนมันอาจจะเป็นอะไรที่เราทำกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่ามันก็ต้องคิดพิจารณานิดนึงเพราะว่าอีกคนที่ไม่ได้ทำอาชีพเหมือนกับเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างต้องดูทุกอย่างให้รอบคอบค่ะ
อืม
น้องแพนสบายใจขึ้นไหมเพราะต่อไปนี้ก็ไม่มีคนถามแล้วว่าอ่ะพี่หมีว่ายังไงอะไรยังไง
เพราะพี่หมีออกมาพูดแล้ว
ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเราก็ยังทำทุกอย่างตามปกตินะคะ
ส่วนฉายาหมีทำมึนที่เจ้าตัวได้รับนั้นแพนเค้กก็ไม่รู้สึกซีเรียสกับฉายานี้ค่ะ
ก็คำว่าขอบคุณน่าจะโอเคดีกว่าค่ะ
อย่างนี้พี่หมีก็ว่าไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวแพนพูดแทนแล้วกันค่ะขอบคุณมาก
happy
โอเคเลยค่ะโอ้มันน่ารักนะคะ มันน่ารักค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยแพนดูอยู่ในโลกของตุ๊กตาหมีค่ะดีค่ะ
อันนี้ไหมครับที่พี่สื่อมวลชน
คู่จิ้นแห่งยุคณเดชน์ญาญ่าที่มักจะชอบชวนกันไปทำบุญตลอด อย่างล่าสุดณเดชน์ก็ชวนญาญ่าไปทำบุญร่วมกันที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น และช่วงวันเกิดของณเดชน์ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ได้ไปทำงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ญาญ่าได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์พร้อมกับให้เสื้อของขวัญวันเกิดณเดชน์อีกด้วย
มีครับมีเสื้อครับผมน้องให้เสื้อมาเสื้อยืดปกติครับ
อะไรยังไงเอ่ย
ได้ใส่แล้วครับ
เห็นดวงในไทยรัฐหมอลักษณ์ฟันธงไว้ว่าเราอ่ะจะฉาเรื่องผู้หญิงถ้ามีแฟนก็ห้ามเปิดเราว่าไงคะ
โอ้ยเปิดได้ถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่ผมก็เปิดแหละครับเชื่อไหมก็ส่วนหนึ่งเชื่อนะเพราะจริงๆเรื่องตัวเลขหรือว่าเรื่องของดาราศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยเพราะว่าจริงๆครอบครัวก็ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็ฟังไปบ้างก็ดีกว่าไว้แบบว่าเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจอะไรเงี้ย
หมอลักษณ์ยังเอ่ยชื่อด้วยว่าดวงเราไม่ใช่คู่ญาญ่าถ้าอยากได้คู่ต้องควงกันไปทำบุญเราว่าไงคะ
ไม่รู้ครับตอนนี้
ล่าสุดควงกันไปทำบุญอีกแล้วที่ขอนแก่นเป็นไงบ้างคะไป่คู่กันอีกแล้ว
<laughs> ใช ใช่ครับผมจริงๆก็ไปงานบุญเป็นงานบรรจุพระสารีริกธาตุครับผมที่วัดป่ากิติยานุสรณ์ใช่มันก็ไปกันอุ้ยคนเยอะมากเลย
ช่วงหน้ามีข่าวใครมาให้อัปเดตกันอีก ต้องไปดูตัวอย่างเรียกน้ำย่อยค่ะ